ลูกเดียวพอไหมนี่ แต่ได้ลุยเนาะ ซีกนึงก็ได้ลุยแล้ว
แกง
ฮะ
แกงพอกินพอ
โอ้ แต่พอกินพอ แต่ว่าตาไก่หน้าพวนสักถ้วยกันไม่ใช่เหรอ ไปเอาพร้าวเข้ามา เดี๋ยวก็ตามมา พร้าวก็หายไปไหน
ตามไหน
กะบอกแกเลย ไปลักพร้าวเต็นมาหน่วยนึง เดี๋ยวแกไปเที่ยวบ้านใครแก อ๋อ ไปนั่งแหลงกับป้าแต้มมันเหรอ โอ้ เจ้าเราไป แกไม่ยกขึ้นเตี้ย
ป้าแต้มไม่ยกขึ้นได้
ฮะ
ป้าแต้มไม่ยกขึ้นได้
ฮัลโหล